สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นประสบการณ์หลอนของพี่คนหนึ่งครับที่ได้ยินได้ฟังมา เป็นประสบการณ์หลอนของแกที่แกไปเจอดีมา ตอนที่ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดยะลาครับ เลยทำให้แกนั้นต้องย้ายบ้านอีกครั้ง แกนั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้นั้นได้ฟังมาจากพี่คนหนึ่งครับขอให้นามสมมุติว่าพี่ดีแล้วกันครับ โดยเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ๆครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรร โดยที่พี่ดีนั้นก็ได้เคยย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็ไปเจอกับความหลอนไปเจอผีมา พี่ดีนั้นเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้นต้องย้อนกลับไปตอนที่มีหมู่บ้านที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ๆครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองใหญ่อย่างเมืองยะลานั้นไม่มากนักครับ เป็นหมู่บ้านโครงการที่จัดขึ้นเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยครับ สามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถมาลงหลักปักฐานได้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้เลยครับ โดยทางด้านเจ้าของโครงการนั้น จึงกวาดซื้อที่ดินบริเวณรอบๆชานเมืองครับ เพื่อที่จะทำหมู่บ้านลักษณะนี้ แล้วก็ทำเป็นถนนเพื่อเชื่อมต่อกับเมืองใหญ่ๆโดยรอบครับ แต่ก็จะมีที่ดินส่วนหนึ่งครับที่เจ้าของโครงการนั้นจะเว้นไว้อยู่ นั่นก็คือเป็นที่ดินที่บริเวณป่าช้า ที่เดิมทีนั้นป่าช้าแห่งนี้จะมีอยู่มานานแล้วครับ อายุนั้นพอๆกับตัวเมืองเลย โดยชาวบ้านในละแวกนั้นก็รู้ดีว่า มีป่าช้านั้นติดอยู่กับตัวเมืองแห่งนี้ แต่ก็ไม่มีใครนั้นกล้าเข้าไปยุ่งกับป่าแห่งนี้เลยครับ จนมีโครงการที่สร้างหมู่บ้านเพื่อคนที่มีรายได้น้อยนี้เข้ามาครับ โดยไม่นานที่ดินที่เจ้าของโครงการซื้อมานั้น ก็ถูกเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านจัดสรรครับ แล้วก็มีถนนไว้สำหรับสัญจรไปมา รวมถึงที่ดินบริเวณป่าช้านั้น ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นเส้นทางการจราจรเช่นกันครับ ยกเว้นแต่บริเวณป่าช้าที่เป็นที่ดินตรงนั้นจะไม่ถูกเปลี่ยนหรือทางออกครับ เนื่องจากไม่มีใครนั้นกล้าเข้าไปลบหลู่ณสถานที่แห่งนั้นครับทำให้ทางเข้าหมู่บ้านนั้นจำเป็นต้องผ่านป่าช้าแห่งนั้น ซึ่งมีป่ารกทึบทั้งสองข้างทางเลยครับ เพื่อเข้าไปยังในตัวหมู่บ้านด้านใน โดยเริ่มแรก คนที่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยครับ หมู่บ้านนั้นสะอาดและสงบ บวกกับมีธรรมชาติเล็กน้อยที่เรียงรายอยู่รอบๆหมู่บ้านครับ เส้นทางจราจรไปมาระหว่างหมู่บ้าน และตัวเมืองนั้นก็สะดวกครับ ทำให้ผู้คนไม่น้อยเลย ที่ตัดสินใจเข้ามาซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ครับ จนยิ่งนานวันขึ้นก็มีคนนั้นเข้ามาอาศัยมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รวมถึงตัวของพี่ดีเองนั้นก็ต้องย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ จนผู้คนนั้นก็เริ่มลืมเลือนเรื่องป่าช้าที่อยู่ระหว่างทางเข้าหมู่บ้านไปสนิทเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่เกิดเรื่องขึ้น เป็นเวลาในคืนหนึ่งครับ ได้มีรถของชาวบ้านในหมู่บ้านนั้น ได้ขับไปชนเข้ากับบริเวณต้นไม้ใหญ่ที่อยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านที่ติดกับป่าช้าแห่งนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ แล้วก็คนที่นั่งมาด้วยนั้นรอดชีวิตหนึ่งรายครับ โดยจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ป่าบริเวณป่าช้านั้นถูกถางออกแล้วก็ถูกรุกรานเป็นจำนวนมากครับ ก็เพราะมาจากการเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ทีมกู้ภัยและทีมตำรวจ เข้าไปครับ และไม่นานเหตุการณ์สุดหลอนนั้นก็เริ่มเกิดขึ้นครับ เกิดขึ้นกับคนหลายคนในหมู่บ้าน แม้กระทั่งพี่ดีเองก็โดนดีมาแล้วเหมือนกันครับ โดยพี่ดีนั้นบอกว่าเรื่องหลอนคืนนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆครับ โดยในวันนั้นแกยังจำได้ดีเลย วันนั้นแกและกลุ่มเพื่อนอีกสองคนที่เพิ่งกลับมาจากทำงานในเมืองครับกำลังขับรถเข้ามายังหมู่บ้าน ระหว่างทางที่ขับมานั้น ตอนนั้นก็เป็นเวลามืดแล้วครับ ขับผ่านป่าช้ามาเรื่อยๆ แกนั้นก็รู้สึกสายตาไปสะดุดกับเงาเงาหนึ่งครับ เป็นเงาคล้ายคนสีดำวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดอย่างเร็วเลยครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวา ซึ่งพี่ดีนั้นก็รีบเหยียบเบรกแล้วก็รีบลงไปดูเลยครับ เดินลงไปดูที่หน้ารถก็ไม่พบกับใครเลยครับ พยายามมองหาโดยรอบๆ แต่ก็ไม่พบกับสิ่งใดที่แกชนเข้าเลยครับ ระหว่างที่แกยืนหาต้นตอของเงาอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ดังมาที่หูของแกทั้งสองข้างครับ แต่แกนั้นก็หันไปหันมาก็ไม่พบกับที่มาของเสียงนั้น ไม่พบกับผู้หญิงคนนั้นเลยครับ ในใจนั้นก็เริ่มรู้สึกกล้าๆกลัวๆครับ ในขณะที่เพื่อนอีกสองคนนั้น ก็กลับนั่งสบายอยู่ในรถครับ ไม่รู้สึกเหมือนที่แกมาเจอเลย ทันใดนั้น แกก็ลองตัดสินใจก้มลงดูที่ใต้ท้องรถครับ เพื่อความแน่ใจเผื่อว่าอะไรที่แกชนนั้นหลุดเข้าไปใต้ท้องรถ แต่ก็ไม่พบกับอะไรเลยครับ ก่อนที่แกนั้นจะกลับเข้าไปในรถ แกเปิดประตู ก็ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงเดิมของผู้หญิงคนนั้นดังกลับขึ้นมาอีกครั้งครับ มันดังอยู่ที่ตรงหน้าแกเลยครับ แกนั้นก็พยายามเพ่งมอง กลับปรากฏเป็นภาพเบื้องหน้าเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่ชุดสีขาว ผมยาว ท่าทางห้อยหัวลงมาครับ ตัวของเธอนั้นเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ แต่คอของเธอนั้นยืดยาวจนศีรษะของเธอนั้นเกือบจะลากลงมาถึงพื้นดินเลย พี่ดีเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าในรถปิดประตูเลยครับ รีบสตาร์ทรถ แล้วก็รีบสะกิดบอกเพื่อนครับ แต่ปรากฏว่าเพื่อนของแกทั้งสองคนนั้นกลับกลายเป็นการนั่งก้มหน้าตัวสั่นอยู่ แกนั้นจึงดึงเพื่อนขึ้นมาเพื่อเรียกสติครับ ก่อนที่ทั้งสามคนนั้นจะรีบเข้าเกียร์รถแล้วก็รีบเหยียบคันเร่งออกมาจากจุดๆนั้นครับ ในระหว่างที่พวกพี่ดีและเพื่อนๆนั้นกำลังขับรถออกมาให้ไกลจากจุดนั้น เพื่อนของแกนั้นก็เล่าว่า เมื่อกี้นั้นอยู่ดีๆ พี่ดีนั้นดับเครื่องรถทำไม พวกเขานั้นก็เลยทักถามขึ้น แต่ก็ไร้เสียงตอบครับ พวกเขาทั้งสองคนเลยเปิดไฟในรถ เพื่อจะถามครับว่ารถเป็นอะไรที่จอด แต่ก็ต้องตกใจและก็แทบช็อกครับ ภาพที่เห็นนั้นกลับเป็นผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ หน้าตาเหวอะหวะ ปากกว้าง หันมาจ้องมองทั้งสองคน พวกเขาทั้งสองคนนั้นตกใจเลยพยายามจะเปิดประตูรถวิ่งหนี แต่ก็กลับเปิดไม่ออกครับ เพราะประตูมันล็อก จนพยายามก้มหน้าได้แต่แบบว่าปิดตาไม่อยากเห็น จนอยู่ดีๆพี่ดีนั้นก็มาสะกิดเรียกนี่แหละ ส่วนทางพี่ดีนั้น แกนั้นก็เล่าเหตุการณ์ที่แกเจอไป ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้แกต้องจอดรถแล้วก็ลงไป ว่าไปเจออะไรมา จนทั้งสามคนนั้นก็พูดคุยกันระหว่างขับรถออกไป เล่าเรื่องที่เจอให้กันและกันฟังอยู่ แต่ทันใดนั้น เสียงของผู้หญิงคนนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้งครับ เมื่อพวกเขาทั้งสามนั้นหันไปมองที่เสียง ที่มาของเสียงนั้นก็ปรากฏเป็นผู้หญิงนั้นหน้าซีด ปากนั้นฉีกถึงใบหูกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา อยู่จากบริเวณหน้ารถครับ พี่ดีและเพื่อนนั้นตกใจ ร้องกรี๊ดลั่นกันทั้งคันเลยครับ รีบจอดรถแล้วก็เปิดประตูวิ่งลงจากรถเลยครับ วิ่งไป ทางไหนก็ไม่รู้เพื่อที่จะไปขอให้ ชาวบ้านแถวนั้นช่วยครับ จนพี่ดีนั้นเล่าว่าจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อยามตกดึก เส้นทางผ่านป่าช้านั้นก็จะมีคนพบเห็นเงาสีดำวิ่งไปวิ่งมาตัดหน้ารถอยู่ตลอดครับ บางครั้งก็จะเป็นเห็นเป็นผู้หญิงห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ เหมือนกับที่แกเจอมา และบางครั้งก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้บ้าง เสียงคนหัวเราะบ้าง ดังมาจากป่าช้าทั้งสองข้างครับ ทำให้ชาวบ้านนั้นเริ่มกลัวไม่กล้าจะขับผ่านเส้นทางนั้น แต่ด้วยความโชคร้ายครับ เส้นทางนั้นเป็นทางเดียวที่จะเข้าออกหมู่บ้านจัดสรรแห่งนั้นได้ จนสุดท้ายนั้นชาวบ้านนั้นก็เริ่มทยอยย้ายออกกันจากหมู่บ้านแห่งนั้นครับ จนสุดท้ายหมู่บ้านแห่งนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างในที่สุด หลังจากย้ายออกมา พี่ดีนั้นก็บอกว่าก็ไม่ได้กลับไปที่เส้นทางนั้นและก็หมู่บ้านนั้นอีกเลยครับ เพราะภาพที่แกเจอนั้นยังจำติดตามาจนถึงทุกวันนี้ครับ และเรื่องราวในวันนี้นั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวประสบการณ์หลอนเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับทางผ่านป่าช้า ทางหลอนกลางคืนอะไรบางนี้บ้างหรือไม่ครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ โดย EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามไว้ครับ สำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ